สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่หมาสองใบ LifeStyle EP 5 นะครับ ปัญหาโลกแตกมากเลยครับ วันหยุดสุดสัปดาห์พาเด็กๆไปไหนดี เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดรุนแรงเพิ่มมากขึ้นนะครับ ต้องเว้นระยะห่างทางสังคม วันนี้พ่อหมาขอแนะนำนะครับ คาเฟ่ไดร์ฟทรูนะครับ ย่านบางนา ชื่อหอมคาเฟ่ นี่พนักงานก็มาเสิร์ฟกาแฟแบบไดร์ฟทรูให้เลยนะครับ ไม่ต้องลงไปพบเจอคนมาก คาเฟ่ที่นี่นะครับ มีสนามให้สำหรับลูกๆสี่ขานะครับ เหมาะสำหรับช่วงนี้มากเลยครับ สั่งกาแฟมานั่งจิบสนามหญ้าครับ มีสนามหญ้าให้เด็กๆคอยวิ่งเล่นครับ และในบางครั้งก็ได้พบปะเพื่อนใหม่นะครับของสี่ขานะครับที่นี่ด้วย แต่มีข้อควรระวังนิดนึงนะครับ สนามหญ้าของหอมคาเฟ่ครับจะไม่มีรั้วให้นะครับ แต่2ใบครับเป็นขาประจำวันอาทิตย์ยามเช้าเลยครับ ลูกค้าคนแรกของที่นี่ จะมาตั้งแต่ร้านเปิดครับ จึงยังไม่มีผู้คนมาใช้บริการมากครับ ถ้าใครผ่านมาย่านบางนาครับ หรือมาเที่ยวเมกะบางนานะครับ พาลูกๆสี่ขามาเที่ยวได้เลยครับ แนะนำเลย หอมคาเฟ่ครับ